สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ก็เป็นอันว่าชี้ชะตาชาวไร่อ้อยกันผ่านไปนั่นเองครับ เราก็จะได้มาฟังเหตุผลต่างๆจากฝากฝั่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัวแทนชาวไร่อ้อยกันนั่นเองครับว่าเพื่อที่จะเอามาช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆและเวลาช่วงนี้ก็คือราคาอ้อยที่ตกต่ำมานั่นเองครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเราจะควรเห็นต่างกันบ้างอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับฟังพ่อใหญ่จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับคนทำดีก็ควรจะได้ดีใช่ไหมทั้งหมดที่พูดมาเมื่อวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาเวลา 10.00 น.ที่ประชุมประชาพิจารณ์กำหนดราคาอ้อยขั้นต้นผลตอบแทนการผลิตน้ำตาลฤดูการผลิตหีบปี 2568/69 ตามมาตรา 50 แห่งพรบอ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 งานนี้จัดที่ห้องประชุมชั้น 1 ประชุม 1 ชั้น 1 สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายโดยมีตัวแทนสถาบันชาวไร่อ้อยทั่วประเทศเข้าร่วมเพื่อแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆไปทางภาครัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องแบบขอคัดค้านแบบจัดเต็มถ้าจะเอาราคากันแบบนี้นั่นเองครับ
ชาวไร่อ้อย
ราคาจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ
จากคำถามนะครับ ข้าวโพดหลังนา กราบเรียนด้วยความเคารพผมคนเสียงดัง นายพนมตะโกเมือง ชาวไร่อ้อย ของแท้จากเด็กจนโต นะครับ เมื่อสักครู่เราฟังท่านแต่ละสถาบันได้กล่าวไปแล้วทั้งโรงงานด้วยอะไรด้วย ท่านประธานครับผมก็ไม่รู้ว่า วงการน้ำตาลถ้าท่านประธานอยู่มานานแล้วท่านประธานจะทราบ นะครับ ถามว่าราคา800กว่าบาทเนี่ยที่จะประกาศกันเนี่ยพอใจไหม ไม่มีใครพอใจครับท่านประธานเดี๋ยวผม ว่าไปแล้วก็มีทางแก้ไขให้กับท่านด้วย นะครับหวังว่าท่านจะเอาเข้ากบแล้วก็ส่งขึ้นไปกอนวันที่25ให้ผมด้วย นะครับ ท่านประธานครับ ถามว่าทำไมมันเหลือ800 900จากปีที่ผ่านมาพันกว่าบาทจากปีโน้น 1,400ชาวไร่ตื่นตูมกันหมดบอกจะ 1,500 1,600แล้วปูกันไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะท่านประธาน ตามนโยบายของกระทรวงเราตอนนั้นสำนักงานอ้อยบอก150ล้านตันน่ะ ที่มันขึ้นไป134ล้านก็สมประสงค์แต่ลืมไปว่าราคาเนี่ยไม่ได้ดูให้พวกเราท่านประธานครับหวังเป็นอย่างยิ่งสำนักงานอ้อยเนี่ย ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งเมื่อครั้งก่อน ว่าเราหวังพึ่งสำนักงานอ้อยนะ ทุกประเด็นทุกเรื่อง นะครับท่านประธาน ถามว่าในเมื่อมันเป็นมาอย่างนี้ไปอ้างระเบียบอ้างอะไรผมไม่รู้หรอก ผมรู้อย่างเดียวว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยผมเนี่ยอยู่ไม่ได้ ในฐานะที่เป็นผู้บริหารท่านก็ต้องทำให้มันอยู่ได้ ถึงจะอยู่ไม่โต นะครับเลี้ยงแบบไม่โตแต่ก็ไม่ตาย วันนี้หนักกว่าเก่า ไม่ตายแต่เริ่มคลานแล้วครับ ไปไม่เป็น หลายท่านบอกแล้วโรคใบขาวเอ้ยอะไรเอ้ยต้นทุนเยอะแยะ 1,358 บาท เราเห็นอยู่ตามตา ในฐานะที่เป็นกบเนี่ยท่านจะบริหารยังไงต้นทุน1358ท่านจะให้มันอยู่ไม่ถึงพันเหรอ อยากให้ท่านคิดนอกกรอบท่านประธาน ถ้าคิดนอกกรอบเนี่ยผมฟังท่านนายกอนุทินพูดก็หลายเรื่อง ท่านประธานนิดเดียว มีสิ่งไหนบ้าง ที่สำนักงานอ้อย กำหนด แต่ละเรื่อง ที่ชาวไร่อ้อยเราไม่ได้ทำตาม ไม่มีนะครับทำได้ดีกว่ากำหนดด้วยซ้ำอย่างปีที่ผ่านมา ปีนี้เราก็คิดว่าในเมื่อมันจะมาเหลือ 20% ของอ้อยไฟไหม้จะเหลือ 10% เราอาจจะทำดีกว่านั้น ของดีมันไม่มีขายแล้วครับ มันต้องใช้น้ำพักน้ำแรงน้ำเงิน ท่านประธาน ทางออกของราคาเรื่องนี้ไปไม่ยาก เพราะไทม์ไลน์เก่าๆก็เคยมีมาอยู่แล้ว ท่านบอกว่าตัดอ้อยสด อยากให้มันเหลือ 0% เลยเกิน ปีนี้เนี่ยเราตั้งมาก็เหมือนเดิมๆว่าตัดอ้อยสดเนี่ยที่จริงมันตันละ200ท่านประธาน ปีนี้ที่ทำหนังสือกันมาเนี่ยมันแค่120 บาทเอง อันนี้หมายความว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะชาวไร่อ้อยก็อยากจะได้อ้อยสดใจจะขาด นะครับขนาดตัดอ้อยสดมาไม่ไฟเผามียอดยาวบนมานิดหน่อยยังไม่ตัง69เลย นะครับนั่นคือประเด็นที่ชาวไร่อ้อยเราอยากจะทำดี ท่านเขียนลงไปเลยว่าชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ37สถาบันเนี่ย ท่านม.บุญทินวีรศักดิ์ ท่านปรเมศท่านคุณนราทิพย์เนี่ยที่ไปเดินสายประชุมกันมาทุกสถาบันเนี่ย มันมีความเห็นพ้องกันมาหมดท่านประธาน เรื่องแรกก็คือ120 บาท เรื่องที่สองที่เราเคยทำ ช่วยเหลือปัจจัยการผลิต นะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยทำ อันนี้ท่านใส่ลงไปเลยว่า200ยังไม่ถึง400ตามนโยบายกระทรวงอุตสาหกรรมที่เป็นโครงการด้วยซ้ำไป นายกดอนบอกจะให้400ผมตกใจเลย นะครับนึกว่าบุญหล่นทับตีนบัวไปแล้ว ท่านประธานครับนั่นคือเรื่อง ที่หนึ่งที่เราคุยกัน100 220
Recording in progress.
เรื่องที่3ครับท่านประธาน คณะกรรมการก็ตั้งแล้ว2 ปีก็ผ่านไปแล้วเรื่องกากอ้อยครับท่านประธาน สิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่หยิบยกลงมาพิจารณามั่งเหรอ10 บาท20 บาท50 บาท5 บาทอะไรท่านใส่ลงไป นะครับ อันนี้มันชัดเจนเพราะมันเป็นกฎหมาย นะครับไม่ได้อ้างสิ่งที่เกินเลยกว่านี้เลย มันอยู่ในตัวแล้วคณะกรรมการมีแล้วอะไรมีแล้ว ผมอยากให้สังเกตอย่างนี้นะ การตั้งตัวแทนเข้ามาพิจารณาเรื่องนี้เรื่องไอ้กากอ้อยเราเนี่ย เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเอาได้หรือไม่ได้ ชี้คนได้เลย นะครับเรื่องสำคัญเลย คนนั้นรู้ดีขนาดไหน เข้าใจขนาดไหนรู้ซึ้งขนาดไหน ไม่ได้เอาเสียงเยอะเอาอะไรเข้าว่าเอาเหตุและผลเข้าว่า เอาเหตุตั้งแต่ก่อน โรงงานมีไม่กี่โรง10 กว่าโรงนี่แหละจนกระทั่งเดี๋ยวนี้อะไรมันเกิดขึ้นอะไรมันไปไหน นะครับ ฝ่ายโรงงานก็บอกช่วยกันอะไรช่วยกันตอนนี้ท่านต้องช่วยผมไม่ใช่ผมไปช่วยท่าน นะครับชาวไร่อ้อยเนี่ย2-3 แสนคนเนี่ย นะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งจดไว้ผมด้วยเพราะชาวไร่อ้อยเนี่ยอยากได้ตรงนี้ เรื่องกากอ้อยท่านใส่เข้าไปอันนี้ก็อยู่ในที่เราจะต้องคุยกันอยู่แล้วท่านประธาน นะครับ ส่วนเรื่อง ความเป็นธรรม เอาเรื่องความเป็นธรรมไว้ทีหลัง ท่านประธานมีอยู่เรื่องหนึ่ง ปีนี้ปีที่2แล้ว ประสิทธิภาพการผลิตเนี่ย ไอ้ที่90 กิโลเนี่ย ใส่ลงไปให้ผมด้วยว่าชาวไร่อ้อยเนี่ยทวงถาม ว่ามันจะได้ใช้ปีนี้ไหมเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็บอกส่งไปแล้วเสนอไปแล้วอะไรไปแล้ว ถามว่าทำไมต้องมีตรงนี้ อีแอบมันเยอะ ทำให้ติดลบด้วย นะครับ เอาให้มันเจ๋งๆจังๆไปเลยปานกลางเนี่ย90 กิโลเนี่ย แล้วก็อย่าบอกนะว่าต่ำกว่า90 กิโล2 ปีแล้วคุณไปอยู่ต่างหาก ปีนี้ถ้าผมไม่ถึง90 กิโลปีหน้าบ้าแล้วใครจะทำไม่ถึง เรื่องเล็กจิ๊บจ้อยจะตายนะครับอันนั้นใช้ไม่ได้ผล นี่คือเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องประสิทธิภาพ สอง อยากจะเรียน ประธานกบให้ทราบนะครับว่า ในเมื่อประกาศให้โรงงานเปิดแล้วตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไปแล้วเนี่ย โดยไม่ได้คำนึงถึงวัตถุดิบในแต่ละเขตอันนั้นผมไม่ว่านะ แต่ถ้าปีหน้าติดลบหนักกว่าเก่า อย่ามาโทษกันนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาผมพูดคนเดียว5 ชั่วโมง เรื่องนี้ เขต4นี่แหละ อ้อย5 CCS 6 CCS ยังหลับหูหลับตาหีบมันเข้าไป ถามว่ามันเป็นอะไรอย่างนั้นก็ท่านกำหนดให้มันเปิดหีบแล้ว นะครับใครไม่เอาอ้อย นี่คือเรื่องจริง ถ้าขาดทุนเป็นหมื่นหมื่นล้านได้ก็ดูเอาเถอะ แล้วจะมีชาวไร่อ้อยที่เขาเสียหายเนี่ยฟ้องคณะกรรมการชุดนี้แหละ นะครับ ท่านดูได้เลยออกมาเนี่ย8 CCS ยังไม่ได้เลยเอาน้ำตาลที่ไหน ในพื้นที่เขาฟันธงมาวันที่4วันที่5มกรา อันนี้ก็พูดให้ฟังไว้ว่าแนวโน้มการติดลบปีหน้ามันจะมี ฝนดี เปิดเร็วน้ำตาลไม่มีน้ำหนักมี นะครับอันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็ติ๊กขึ้นไปด้วยว่าสภาพพื้นที่ ในการเปิดหีบอ้อยและน้ำตาลทรายตามที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายผ่านไปเนี่ย ไม่สมเหตุสมผลในพื้นที่ บางพื้นที่ท่านประธาน ทางอื่นเขาดีไม่เป็นไรที่จริงต้องฟังท้องถิ่นเขาก็เสนอมาแล้ว นะครับนี่คือเหตุและผล เรื่องความเป็นธรรมท่านประธานปีนี้ถ้าท่านจะช่วยพี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ยาก นะครับ ในเมื่อเดี๋ยวท่านบอกว่าตัวเลขตรงนั้นส่งออกก็ไม่ได้ตรงนี้เซ็นกี่ปอนด์ชาวไร่อ้อยไม่ฟังเราปวดหัว นะครับ เพราะรู้อย่างเดียวว่าปลูกอ้อยไปแล้วเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ติดลบอะไรตอนสุดท้ายก็ ไม่ไหวอยากจะรู้เบื้องต้นอย่างเดียวท่านประธาน เมื่อกี้พูดกันไปเยอะ หลายท่าน นะครับ โรงงานก็พูด ท่านประธานครับ เหตุผลที่กำหนด 95% ไม่เกินเนี่ยไม่ต่ำ80ไม่เกิน90เนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอด ก่อนหน้านี้เนี่ย98 99% นะครับ ตอนนั้นเนี่ยน้ำตาลก็ยังหวานอ้อยก็ยังดี ก็ติดลบบ้างแต่ไม่เยอะ ก็มาเล็งเห็นบอก 95% กันละกันกันไว้หน่อย 5% มันจะได้ติดลบน้อยหน่อย ท่านประธานความไม่เป็นธรรม และสิ่งที่ท่านจะช่วยได้ ท่านประธานเชื่อไหมครับเขตผมกำหนด 95% เขต 9 อีสานเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนบ้าไปหรือเปล่า อ่ะท่านดู เอาเขตต่ำมาตั้ง 95% ไอ้คนทำดีเกือบตายท่านปลัดท่านบอกแล้วว่าคนทำดีต้องได้ดี เหมือนกับที่ท่านเปิดโรงงานเนี่ย กลายเป็นว่าอย่างนี้ท่านประธานแป๊บเดียวประเด็นสุดท้าย 95% เนี่ยท่านประธาน ธรรมดาเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าติดลบเท่านั้นเท่านี้คนติดลบมันต้องติดเหมือนกัน ระบบนี้ต้องติดลบเหมือนกัน ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขตหนึ่งติดลบอีกเขตหนึ่งได้ ลาภที่ไม่ควรได้ก็มีท่านคิดท่านก็ต้องรู้ อันนั้นไม่เป็นไร พี่น้องผมที่ครับ แทนที่ก็ตอนสุดท้ายจะได้อีกสัก 70-80 บาท บ้าหรือ3 บาท ที่ไหนเขาทำกันถ้าจ่ายไปตั้งแต่แรกเนี่ยเขาได้ตั้ง 70-80 บาทตั้งแต่ต้นแล้ว ถูกไหมครับ 95% ของแต่ละเขตแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดลบ ติดลบพวกผมก็ใช้เองเหมือนกัน ระบบเนี้ย ท่านประธานถ้าท่านเอาตรรกะบอกว่าไอ้เขตเนี้ยมันต่ำสุด980 กว่าบาทเนี่ย แล้วก็ไปเอาเขตอีสานที่มันเกือบจะได้เป็นพันเนี่ย ลงมา800 กว่าบาทเนี่ย ถ้าผมเดินไปทางเขต 4 เขต 2เนี่ยผมไม่ว่า แต่ถ้าเดินขึ้นไปอีสานเขาไม่ขว้างหัวก็บุญแล้วในกรรมการชุดนี้ท่านประธานเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะเพราะว่าพรุ่งนี้ในกอนอก็ต้องเจอกัน เพราะคนทำดีได้ดีเนี่ยแล้วไปเอาตรรกะไอ้ที่บอกว่าเอ้ยไม่ได้ประกาศ 95% เท่านี้ราคาไม่เท่ากันไอ้นั่นจะไหลไอ้นี่จะไหลไอ้นั่นมันเรื่องคู่สัญญาผมพูดเลยตั้งแต่ปีกาย คู่สัญญาท่านก็ต้องดูแลให้ดี นะครับ วันนี้ที่มาเนี่ย37สถาบันเนี่ยผมลองถามดูสิว่า37สถาบันสิ่งที่ผมพูดไป 95% ของแต่ละเขตเนี่ยร้อยละเนี่ย มีใครไม่เอาบ้างเอาไหมครับ
สรุปเป็นประเด็นเลยนะครับ 95%
95% ของแต่ละเขตท่านประธานไม่มีระเบียบตรงไหนมากำหนดว่า
ไม่ใช่ผมเป็นคนสรุปไปนะผมเพียงแต่ว่ารวบรวมข้อมูลไปให้นะครับหมายถึงว่าพี่สรุป
ครับ ได้ครับ
คุณ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวเวลาอีก10 คนนะอีก10 กว่าคนเดี๋ยวมันจะเลยเที่ยงครับ
ถ้าผมพูดอย่างนี้อีก10 คนเขาก็ไม่อยากพูดหรอก
นะครับพี่ก็เผื่อเวลาให้คนอื่นได้พูดด้วยครับ
เชื่อผม นะครับ
ตามกติกาเราคุยกันไว้ครับ5 นาที
นะครับเพราะสิ่งนี้อยากได้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปีที่ก่อนมา ตอนนี้ผมถามท่านประธานว่าถ้ามีเหตุผลมาหักล้าง 95% ของราคาต่ำสุดทั่วประเทศ ถ้ามีเหตุผลพอนะ ผมจะไม่พูดคำนี้ ไม่โวยด้วย อีกคนทำดีเกือบตายตัดอ้อยใหม่ๆ 11 CTS โอ้โหบ้านผมขอโทษทีครับ8ฟ้ากระดิน เห็นผลผมชี้ให้เห็นว่าความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนแต่ผมเห็นแล้วความเป็นธรรมก็คือนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับตบมือให้ท่านประธานหน่อย ท่านจะนำเรียนขึ้นไปที่กอน.ให้ผม นะครับเรื่องเปิดโรงงานเรื่องช่วยแล้วเรื่อง สรุปก็คือเรื่องช่วยเงินเนี่ย ถ้าจะไม่ให้เป็นประเด็นเนี่ยท่านติ๊กมาให้ผมด้วยว่าชาวไร่มีความเห็นตัดอ้อยสดเนี่ย นะครับตามที่รัฐมนตรีนายก ผมฟังคลิปแล้วใครส่งมาไม่รู้ เผาจับ เผาปรับเผาติดคุก ฟังชัดเจนสองหู ท่านคงไม่ได้ฟังหรอกเพราะว่ามันอยู่ในไลน์โซเชียล นะครับท่านนายกพูดเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งหมดเนี่ยท่านสั่งมา เราทำ พวกชาวไร่อ้อยพูดแล้วทำ แต่ไอ้คนที่พูดแล้วไม่ทำ ขอประทานโทษระยำทั้งนั้น ขอบพระคุณครับ